สูตรอาหาร ที่ผสม แคลเซียมลงไปให้ไก่ชนของเรากิน เพื่อเสริมสร้างกระดูก ให้กระดูกโครงสร้าง ไก่ชนของเราได้แข็งแรง กระดูกแข็งแข็ง ไว้ไปชน ไว้ไปออกกำลังกายในสนาม กีฬาสำหรับไก่ เราก็จะพูดถึงสูตรอาหาร แคลเซียมครับวันนี้ สูตรอาหารของเรา ก็จะผสมไป ใน พวกลำพวกอะไรให้มันกินครับ โอ้จะมืดมาก ในที่เก็บอาหารไก่เราก็จะมืดหน่อย เราไปดู ไก่ดีกว่าครับข้างในมันมองไม่เห็น เราก็เอาลำลงไปครับนี่เราผสมเข้าไปกับลำ เมื่อกี้ลำแก่ นี่ลำอ่อนครับ ลำอ่อน มองไม่ค่อยเห็นแต่จะบอก นี่อันนี้ก็จะเป็น ลำข้าวครับ ไม่ใช่ข้าวปลา <laughs> พูดผิด พูดผิดแล้วลำข้าวแล้วก็ใส่ครับไม่ใช่ข้าวปลาย โอ้พูดผิดสองครั้งแล้ว ตัดต่อไม่เป็นด้วยยังตัดต่อไม่เก่ง ข้าวปลาย ปลายข้าวข้าวปลายปลายข้าว ผมก็จะมีข้าวแห้งด้วยครับ ข้าวแห้งที่มัน ข้าวเหนียวแห้งมัน มันก็จะ ที่เรากินไม่ได้แล้วครับมันแห้ง ข้าวเหนียว อุ่นก็ไม่ได้มันก็จะเหนียว เราก็เอามาผสมด้วยครับ จะได้ไม่ต้องทิ้งข้าว นี่ครับ อุ้ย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  นี่เปลือกไข่ครับเราก็นำมาผสมแคลเซียมนี่แหละครับสูตรแคลเซียมผม ผสมลงไปใน ลำพวกลำพวกนี้ เราก็บดหน่อยหนึ่งครับ ปกติผมจะมีหญ้าด้วยครับ หน้าฝนผมจะตัดหญ้ามาผสมลงไปด้วยเพื่อลดต้นทุน ในพวกลำพวกนี้ ตอนนี้หญ้าไม่มี หน้าแรงละ ไม่ได้ปลูกหญ้าไว้ ก็จะหาพวก หญ้ากินยากครับช่วงนี้ ไก่เราก็รอกิน กับเราเราก็ไปหากิน พวกปวก พวกแมลง กุยเขีย เฮ้ย ไอ้เขียวเงิน นี่เราก็เทลงไปแล้วก็ผสมลงไปข้างใน แล้วก็ไปคลุกเข้า เอาน้ำคลุกหน่อยหนึ่งครับเพื่อให้มัน เข้ากันดี นี่ครับหน้าตา ตอนยังไม่ได้คลุก เราก็เอาน้ำใส่เข้าไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยความความ นี่ หน้าตาก็จะออกมาอย่างนี้แหละครับสูตรอาหารผม ที่ผสมเสร็จแล้ว เราก็ไปให้อาหารไก่ได้เลยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไก่แม่ที่ เพิ่ง ฟักมาใหม่มันก็จะมี แคลเซียมไปเสริมครับ ผมหากินตามธรรมชาติไม่ได้ครับแคลเซียมนี่ ไข่ที่เรา ปรุงอาหารเสร็จก็เหลือจะเปลือกมันเราก็เอามา ผสมให้กับไก่เรากิน ครับ เอาไป ไก่เล็กไก่ใหญ่เราให้กินหมดครับสูตรเดียวกัน แล้วไก่เล็กเราก็จะให้กินหัวอาหารอีกต่างหากครับ อันนี้ให้อาหารพวกไก่ใหญ่ไก่เล็กทั่วไปก่อน แล้วค่อย ให้พวกอาหารพิเศษสำหรับไก่ เล็กอีกต่างหากครับ ให้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็มี สำหรับไก่ ที่โตแล้วเราก็ให้กินข้าวเปลือก ที่เราจะเอาไปชน เราก็ไม่ได้ให้กิน อาหารสูตรนี้ครับ เพราะให้ เราให้กินแต่เล็กแล้วพวกไก่ชนที่โตแล้วเราก็ ไปลงไป ไก่ไม่ได้พักไข่เราก็ ให้กินครับ เสริมสร้างแคลเซียมทุกตัวเลย โอ้คลิปนี้ยาวไปแล้ว สำหรับวันนี้ก็ ขอจบรายการเป็นแค่นี้ครับ